ก็ไร้ผล ภิกขุทั้งหลาย พวกนิครนมีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตาม10 ประการ อันชอบด้วยเหตุของพวกนิครน ผู้มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ ย่อมถึงฐานะน่าตำหนิ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในก่อน พวกนิครนต้องเป็นผู้ทำกรรมชั่วไว้แน่นอน ในบัดนี้ พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนต้องเป็นผู้ถูกอิศวรชั้นเลวเนรมิตมาแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนต้องเป็นผู้มีความบังเอิญชั่วแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนต้องเป็นผู้มีอภิชาติเลวแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนต้องเป็นผู้มีความพยายามในปัจจุบันเลวแน่ ในบัดนี้พวกเขาจึงได้เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบเห็นปานนี้ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในก่อน พวกนิครนต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่อิศวรเนรมิตให้ พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์ เพราะเหตุที่มีความบังเอิญ พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งอภิชาติ พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ย่อมเสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนต้องน่าตำหนิ ถ้าหมู่สัตว์ไม่ได้เสวยสุขและทุกข์เพราะเหตุแห่งความพยายามในปัจจุบัน พวกนิครนก็ต้องน่าตำหนิ ภิกขุทั้งหลาย พวกนิครนมีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ การกล่าวก่อนและการกล่าวตาม10ประการอันชอบ ด้วยเหตุของพวกนิครน ผู้มีถ้อยคำและความเห็นอย่างนี้ ย่อมถึงฐานะน่าตำหนิ ภิกขุทั้งหลาย ความพยายามไร้ผล ความเพียรไร้ผล อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ก็อย่างไร ความพยายามจึงจะมีผล ความเพียรจึงจะมีผล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่มีทุกข์ทับถม ไม่สละความสุขที่เกิดโดยธรรม ไม่เป็นผู้หมกมุ่นในความสุขนั้น เธอย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่า ถึงเรานี้จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเริ่มตั้งความเพียร วิราคะย่อมมีได้ อนึ่ง ถึงเรานี้จะยังมีเหตุแห่งทุกข์ เมื่อวางเฉย บำเพ็ญอุเบกขาอยู่ วิราคะก็ย่อมมีได้ เธอนั้นจึงเริ่มตั้งความเพียร และบำเพ็ญอุเบกขาอยู่ ด้วยการทำเช่นนี้ ทุกข์นั้นก็เป็นอันเธอสละได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุพิจารณาเห็นดังนี้ว่า เมื่อเราอยู่ตามสบาย อกุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง กุศลธรรมย่อมเสื่อม แต่เมื่อเราดำรงตนอยู่ในความลำบาก อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง อย่ากระนั้นเลย เราพึงดำรงตนอยู่ในความลำบากเถิด เธอนั้นจึงดำรงตนอยู่ในความลำบาก เมื่อเธอดำรงตนอยู่ในความลำบากอยู่ อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญยิ่ง สมัยต่อมา เธอไม่ต้องดำรงตนอยู่ในความลำบากอีก
บิวถ้าไปเอาถุงป้ายเอากระเป๋าขาวพี่มาด้วยกระเป๋าพี่อ่ะพี่จะเอาพาสปอร์ต
เพราะเหตุว่า ประโยชน์ที่เธอหวังนั้นสำเร็จแล้วตามที่เธอประสงค์
ว่าพี่มี
ภิกขุทั้งหลาย ความพยายามมีผล ความเพียรมีผล แม้อย่างนี้ ลัทธิความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับกรรมสามแบบ ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียว ภิกขุทั้งหลาย ลัทธิสามลัทธิเหล่านี้มีอยู่ เป็นลัทธิซึ่งแม้พวกบัณฑิตจะพากันไตร่ตรอง จะหยิบขึ้นตรวจสอบ จะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไร แม้จะบิดผันกันมาอย่างไร ก็ชวนให้น้อมไปเพื่อการไม่ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเอง ภิกขุทั้งหลาย ลัทธิสามลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า สามลัทธิคือ 1. สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน ดังนี้ 2. สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะการบันดาลของเจ้าเป็นนาย ดังนี้ 3. สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์
อ๋อค่ะ
หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น
อิหยังเขา
สมณพราหมณ์พวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า
โอ้สอยทองข้อทองคำ
บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์
ทองเงิน
หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวมีอยู่
ก็ที่คือตัวหน้าเจ้า ติ คืออยู่ติ
เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้น แล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่า ถ้ากระนั้น คนที่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน เมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน มาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว
จะได้กระเป๋าหนูมาด้วย
คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำ หรือความพยายามทำในข้อที่ว่า
คือบ่มีหมู่มานำหัวหน้า
สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไป
ผู้จัดการ อ๋อไปคนเดียวมาผู้เดียว
เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจ
ทางลงทานเลยค่ะ
ไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่า เป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ ดังนี้ ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ ภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใด
มาเข้ากล้องแน่เนี่ยผู้รอ
มีถ้อยคำและความเห็นว่า
เตรียมพร้อมใส่บาตรเลย
บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์
ใส่บาตรละติ
หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ ดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณ